กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมา หาอาจารย์มูเซอร์นะแต่วันนี้ผมไม่ได้มาหาอาจารย์ผมมาหาไอ้เจ้าเข้มนะทุกคนก็ เจ้าเข้มเนี่ยวันนี้น่าจะลงมาเที่ยวหาผมนะก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปเที่ยวหามัน ครึ่งทางนะก็วันนี้ก็เอาขนมเอาอะไรมาให้มันนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเพื่อเอาไว้ให้มันเก็บไว้กินนะ ก็ เมื่อวานเนี่ยก็มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้ไปตามล่า ไอ้ยายเปื่อยนะทุกคนก็ คืออาจารย์เนี่ย รอเพื่อนแกเอาของมาให้ก่อนนะคือ เหล็กนิลนะทุกคนก็ มาจากเมืองบาดาลนะก็เพื่อนอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็อยู่ในเมืองบาดาลนะก็นี่ทุกคนผมได้พกมาด้วยนะครับก็ไม่รู้ระหว่างทางเดินไปเนี่ย ผมเนี่ยจะเจอไอ้ยายเปื่อยดักระหว่างทางเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็ผมก็พกมาก็อาจารย์บอกว่า ไม่ต้องกลัวนะถ้าใส่อันนี้มาเนี่ยคือป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเพราะป้องกันพวกภูตผีปีศาจได้ ดีเลยนะทุกคนก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ฤทธิ์เด็ดของกำไลเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะแต่ก็ใส่มาเพื่อป้องกันตัวไว้แล้วก็เหล็กไหลก็อยู่ใน กระเป๋านะทุกคนก็พกมาด้วย ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปข้างบนนู่นนะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวหามันก็ คงไม่เจอไอ้ยายเปื่อยหรอกผมว่าวันนี้นะ ถ้าไม่เจอก็ดีนะครับแต่ถ้าเจอก็ สู้ได้ก็จะสู้นะก็ผมก็เอามีดของอาจารย์มูเซอร์ที่ให้ผมมาไว้เนี่ย พกมาด้วยนะครับ <coughs> ก็ กำไล เหล็กดินเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีทักมาบ้างนะแต่ผมไม่ได้ปล่อยนะอันนี้ ก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวรออาจารย์มูเซอร์เนี่ย รอ ได้จากเพื่อนของท่านอาจารย์ก่อนนะถ้ามีแบบแบ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีนะครับก็ติดตามคลิปผมไว้ถ้ามี <coughs> เดี๋ยวผมจะลงบอกอีกทีนะแต่อันนี้มีแค่อันเดียวผมก็เก็บไว้ป้องกันตัวนะเพราะผมก็เข้าป่า บ่อยๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปหาไอ้เจ้าเข้มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยว ไปนั่งเล่นกับมันด้วย ไปทุกคน ไปกันครับทุกคน ก็ อันนี้ก็รีบขึ้นมานะมาเที่ยวหาไอ้เจ้าเข้มหน่อยทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่า มันรอผมอยู่ข้างบนเลยแต่เนี่ยเดี๋ยวไปข้างหน้านี่ก็จะถึงลำห้วยที่ผมต้องเดิน ลงไปแล้วนะเพราะ จะได้ปลอดภัยนะเพราะเส้นทางป่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ยายเปื่อยเนี่ยมันจะดักรอผมตรงไหนนะ ไป <coughs> วันนี้ก็มาคนเดียวเช่นเคยนะ ก็ไม่มีใครมาเป็นเพื่อน ก็ต้องมา ก็ตรงนี้ผมก็จะเข้าป่าบ่อยๆนะเพราะจะเข้ามาหาอาจารย์มูเซอร์ด้วยแล้วก็เข้ามา หาเจ้าเข้มด้วยนะครับเพราะไม่ได้เจอกันนานก็เพิ่งเจอกันได้แค่ ครั้งเดียวนะตั้งแต่มันกลับมาเนี่ย <coughs> เราก็ต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะดักเราอยู่ตรงไหน แต่มันเนี่ย ตอนนี้ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเริ่ม ตามล่าผมแล้วแหละเพราะ ไอ้น้อยเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาให้มันหลายวันแล้วนะ มันคงตามล่าผมนะผมว่านะ แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ล่าก็ล่าไป อย่าให้พลาดแล้วกันโดนผมแน่ผมบอกเลย วันนี้ผมก็พกของมาป้องกันตัวโดยเฉพาะเลยทั้งเหล็กไหลทั้ง กำไล เหล็กนิลนะทุกคนแล้วก็มีดอาคมของอาจารย์มูเซอร์นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงทาง ลง ทางเส้นน้ำตกเลยดีกว่านะครับไป ก็ทุกคน ตอนนี้ ผมก็ถึงเส้นน้ำตกแล้วนะเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนู่น แล้วก็เดี๋ยวต้องเดินขึ้น ไปโซนป่านะเพราะตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะขึ้นมา ได้ไกลพอสมควรแล้วนะเส้นนี้ก็ไม่เจอ อะไรแปลกนะไอเสียงยายป่วยอะไรเนี่ยก็ไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราล้างหน้าอะไรก่อนกระเป๋าผมก็วางนี่ ก็ผมว่าเส้นทางเนี่ยผมว่า เป็นเส้นทางที่แบบปลอดภัยที่สุดเลยนะเพราะเสียงน้ำเนี่ยเสียงพูดผมเนี่ยถ้า อะไรที่อยู่บนป่าเนี่ยมันไม่ได้ยินเลยนะทุกคนก็เสียงน้ำดังมากเลย ก็เดี๋ยวล้างหน้ากันก่อน ไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน ก็ เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ย ผมต้อง เสี่ยงกับ ต้องเดินขึ้นป่าไปอีก ไกลพอสมควรนะที่จะขึ้นไปหาไอ้เข้มนะ ก็อันนี้ผมก็มาเส้นทางปลอดภัยนะนี่นี่ผมเดินเลาะๆนี่มานู่นจากข้างล่างนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะ วันนี้คงไม่ได้เจอไอ้ เปื่อยแน่นอน เพราะมันคงไม่รู้ว่าผมมานี้แต่ผมก็ต้องเสี่ยง ด้านบนอีกนะทุกคนเพราะผมต้องเดินเส้นป่านะ เพราะเส้นลำห้วยนี่ผม คงไม่ได้เจอไอ้เข้มแน่นอน ไปทุกคน น้ำนี่ใสมากแล้วก็เย็นมากเลยนะ <coughs> ต้องดูหลังดูหน้าให้ดีดูข้างบนให้ดีไม่รู้ว่า จะมาเจอมันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะได้เจอเข้มตอนไหนนะทุกคน ทุกคน ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้มีเสียงหัวเราะนะไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเปล่า เสียงน้ำดังแต่ผมอะได้ยิน เฮ้ย เสียงใครวะ
กูเอง
ใครวะทุกคน มึงเป็นใครอะ ไอ้เข้มหรือเปล่า
แล้ว ว่าทำไมหาไม่เจอ
ทุกคน
แต่
เสียงมาจากรูตรงนู้น
ทางวัน ทางน้ำนี่เอง
ใครวะ มึงเป็นใครอะ ทุกคน นู่นนู่นนู่นข้างใน เฮ้ย ใครวะ ไอ้เปื่อยทุกคน เฮ้ย
มาสิทางนี้นี่เอง
มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้
ตั้งนาน
กูสามาเส้นทางที่ มึงไม่รู้แล้วนะ
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
ทุกคน มึงรู้ได้ไงว่ากูมาเส้นทางนี้วะ
เอาไอ้น้อยของกูคืนมา
ไม่มีหรอกไอ้น้อยกู กูไม่เจอเว้ยกูไม่ให้มึงด้วย
จะพูดเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคน เฮ้ย ยังไงมึงก็ไม่ได้น้อยคืนหรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ
แต่ไม่ใช่ วันนี้ จะตามหา
คนถอยก่อน
เพื่อซักแค่ไหน
เฮ้ย มึงอยากได้น้อยมึงก็ไปหาเองกูไม่มีน้อยให้มึงหรอกเว้ย กูเตือนไว้ก่อนนะวันนี้ มึงยุ่งกับกูนี่
กูก็อยากจะรู้ทีจริงๆว่ามึงนั้นจะแน่สักแค่ไหน
มึงไม่เบื่ออีกหรอวะมึงมาเจอกูแล้วมึงไม่ได้น้อยคืนเนี่ย กูบอกแล้วไงว่ากูไม่เจอน้อยแล้ว มึงกำลังทำอะไรอะ เฮ้ยทุกคน มันหายไปไหนแล้วไม่รู้อะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงล่ะ มึงยุ่งกับกู
มึงพกอะไรมา ฮะ
มึงน่าจะรู้นะว่าในมือกูนี่เป็นอะไร
มึงเอาเหล็กนี่มาเหรอ ฮะ
เป็นไงล่ะ
เหรอมึงรู้ได้ไงเออมึงฆ่ากูได้ใครมันก็ได้มึงบ้า
อยากรู้เลยเหรอ ฮะ
ร้อนร้อนกู
ทุกคน เด็กนินช่วยได้นะทุกคน
ร้อน
มึงอยากฆ่ากูไม่ใช่หรอมึงมาฆ่าดิ ทุกคน กูไม่ทอดด้วย กูทอดกูเสร็จมึงนี่วะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะไปแทงมันนะ มาดิ อยากฆ่ากูไม่ใช่เหรอ ขึ้นมา กูอยู่ตรงนี้มึงอยากฆ่ากูไม่ใช่เหรอมึงลุกมา กูไม่ถอด กูถอดกูก็เสร็จมึงวะ คน ลุกมา ลุกมา วันนี้เนี่ยมึงต้องตายแทนกู มึงให้น้อยน้อยไปเว้ย ทุกคน มันหายตัวไปแล้ว ผมกำลังจะฆ่ามันเลย ไอ้เปื่อย มึงออกมาดิวะ ทุกคน กำลังจะแทงมันรอบสุดท้ายเลย มึงเกลียดกูมึงออกมา มึงยังมาแค่เสียงเว้ย ออกมาดิเฮ้ย ทุกคน มันหายไปแล้ว เสียงมันอยู่ด้านบนนู้นนะ มึงออกมา มึงอยากฆ่ากูมากไม่ใช่เหรอ มากูมาให้มึงฆ่าแล้ว ออกมาดิ ทุกคน มึงอยากฆ่ามึงลงมา ทุกคน เฮ้ย นู่นนู่นนู่นทุกคน มึงลงมาดิ ทุกคน มึงลงมา มึงอยากฆ่ามึงลงมา เนี่ยกูมาให้มึงฆ่าละ
เอาไอ้น้อยแล้วจะเอาชีวิตมันแทน
มึงอยากได้ชีวิตกูมึงก็ลงมา
ใจ เราหาทองหาเงิน มึงฆ่าตาย
กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย มึงจะให้ตัวนี้ทำไมล่ะฮะมึงอยากฆ่ากูไม่ใช่เหรอ
มึงตายไปแล้ว
ไม่อยากได้ตัวกูเลยเหรอฮะอยากฆ่ากูมากไม่ใช่เหรอมึงอะ
มึงตายตายมึงดีแน่คนอย่างมึง
มามามึงอยากฆ่ากูมึงลงมาเลย
สงสัยจริงๆรอให้เจ๊กมึงก่อน
เป็นไงล่ะ
ตายแน่
มึงเจอเหล็กนินกู ทุกคน เฮ้ย ทุกคนมันไปแล้ว ตามไปทุกคน หาทางก่อน เราต้องไปฆ่ามันให้ได้นะผมจะไม่ปล่อยมันไว้ละ ไอ้เป้ย ออกมา ทุกคน มันหายไปแล้ว ออกมาดิเฮ้ย หายไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราผมจะขึ้นไปดูด้านบนนะไม่รู้ว่า มันจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไปเราต้องฆ่ามันให้ได้นะ วันนี้แหละ ต้องจัดการมันแล้วพอจะเก็บมันไว้เนี่ย ผมเนี่ยเสร็จมันแน่รอบหน้าเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ทุกคน มันหายไปแล้วอะ เสียงมันก็หายไปแล้วนะ ไอ้เปื่อยออกมา มันโดนผมแทงไปหลายทีเลยนะแล้วทีสุดท้ายเนี่ยผมจะแทงกะเอามันให้ แบบสิ้นชีพไปเลยนะทุกคนแต่ มันกลับหายตัวหายขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยผมไม่เจอมันเลยนะ ไอ้เปื่อย ออกมาดิ เสียงอยู่ในทางนู้น อย่าฆ่ากูมากมึงออกมา ทุกคน ผมว่านี่ ไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องกลับก่อน ผมก็หมดแรงไปเยอะด้วย โอ้เหล็กนิลช่วยผมได้เยอะเลยนะ ไปทุกคน เดินทางกลับดีกว่าก็ฝากก็ทุกคน ตอนนี้ผมได้ตามขึ้นมาถึง ด้านบนแล้วนะผมไม่เจอมันแล้วผมว่ามันเนี่ย น่าจะหนีหายไปแล้วแต่เมื่อกี้ผมแทงมันไปหลายทีมาก เหล็กนิลเนี่ย ทำให้มันปวดแสบปวดร้อนได้นะทุกคน ผมไม่รู้ว่าระหว่างทางมันจะดักผมอีกเปล่าแต่ผมว่าเนี่ยมันไม่กล้าดักผมแล้วนะ โห ช่วยได้เยอะเลยนะทุกคนคือมันหายตัวมาเนี่ยเขาด้านหลังผมแล้วนะแล้วมันจะมา จัดการผมแล้วแต่มันโดนตัวผมแล้วมันปวดแสบปวดร้อนอ่ะ แล้วผมก็เอามีดเนี่ยอาคมของอาจารย์เนี่ยแทงมันไปหลายทีเลยนะ แต่ผมว่ามันมันเนี่ยไม่น่าจะตายนะทุกคนเพราะมันยังเดินหนี แล้วหนีขึ้นมา อยู่ด้านบนเนี่ย ยังได้อยู่นะผมว่าเนี่ยมันน่าจะ รอดนะแต่ต้องรีบถ้าเจอมันเนี่ยต้องรีบฆ่ามันนะทุกคน อันนี้ผม ก็เดินกลับด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะดูด้วยว่า มันเนี่ยดักผมอยู่หรือเปล่า ทุกคนเกือบฆ่ามันได้แล้วทุกคน โหฆ่ายากมากทุกคน มันเนี่ยขนาดโหมีดของอาจารย์เนี่ย ยังฆ่ามันไม่ได้เลยนะครับ ผมว่ามันเนี่ย น่าจะมีอาจารย์ดีนะ เพราะอาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็จัดการมันไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอของดีของเพื่อนอาจารย์มูเซอร์นะ ผมว่าน่าจะฆ่ามันได้ ก็ทุกคนคลิปนี้ คงจะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนผมไม่ขึ้นไปหายเข้มละไม่ปลอดภัยสำหรับผมแล้วผมจะผมทำมันไปเยอะนะ แล้วมันบอกผมมันไม่จะไม่เอาตัวน้อยแล้วมันจะเอาชีวิตผมแทนนะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน